สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Bai Buriram ทุกคนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่ใบมาอยู่ที่บน Story Bank นะคะ เรามาถ่ายภาพมุมสูงนะคะ ในเมือง Maryborough นะคะ นี่เนาะ เราอยู่ในมุมสูงเนาะเพื่อนๆ แล้วก็เลยถ่ายตึกให้เบิ้งพี่น้องนี่นี่นะคะ นี่นะคะ Woodstock House นะคะ เพื่อนๆเบิ้งอัน มันมีรอยร้าวแล้วนะคะ ตึกตึกเนี้ยนะคะ ตึกที่กำลังโฟกัสอยู่นะ มันร้าวนะเพื่อนมันร้าวเติบนะเพื่อนพูนนะ ทางพูนก็จะเป็น Kent Street นะคะ ก็จะมี อ่า คลินิกต่างๆนะพี่น้องนี่นะคะ Richmond Street นั่นเพื่อนนี่เนาะมุมสวยข้างบนตึกนะคะ พี่น้องถ่ายมาจากมุมบนเด้อหมู่เจ้านี่นะคะ นู่นนะคะ มุมสวยนะคะ อันหาแม่ผัวบ่เห็นพี่น้อง จักไปไสแล้วพี่น้องลงไปข้างล่างหรือเปล่าข่อยหาบ่เห็นหมู่เจ้า แม่ผัวข่อยหายพี่น้อง แม่ผัวข่อยหาย พี่น้องก็เลยถ่ายบรรยากาศมุมบนให้เบิงจักหน่อยนะคะเพื่อนนี่เนาะสวยงามนะคะ สวยงามเด้อในเมืองในเมือง Maryborough ตรงนี้นะคะเพื่อนนี้นะคะ ให้เบิงให้เบิงเด้อพี่น้อง นี่ก็บนตึก Story Bank นะคะ พี่น้อง นี่เนาะ ให้เบิงให้เบิงพี่น้อง แม่ผัวหายไปซ้ายนะ นี่นะพี่ใบขึ้นมา ขึ้นมาบนลิฟต์นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะลงไปนะพี่น้อง โอ้ย สละ นี่นะเพื่อน <laughs> มาผู้เดียวมาผู้เดียว หายแม่ผัวหายหมูน้อง แม่ผัวข่อยหายหมูเจ้า นี่ทายลูกของแหละพี่น้อง